สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานมากินพาเที่ยวครับ บ่าวเหนือซูเปอร์มาหิวหิว <laughs> สาวอีสานล้อสาวอีสานนะก็เข้ากันเลยแบบมันดึกเลยสาวอีสานเนาะ
อืม
วันนี้ไปซื้อเม่า
ดึกแล้ว
คอมพังครับก็เลยไปแวะซื้อ ไอ้อย่างสาวอีสานเนี่ยเป็ด เนี่ยเนาะสาวอีสานเนาะ เป็ดแบบสำเร็จรูป
ปิดเข้าหมักเรียบร้อยแล้ว
ครับเปิดเอากระดูกเอาอย่างออกหมดนะครับนี่เป็นแพ็ค นี่ แต่ถ้าเปลี่ยนบ้านเขาถ้าตีเป็นเงินการใช้ของชีพประมาณ100กว่าบาทเนาะแต่อยู่เกาหลีเป็นเงินไทยประมาณ300 กว่าบาทหรือ300กว่า
300 กว่า 300กว่าบาท
300กว่าบาทครับตีเป็นเงินไทยนะครับเนี่ยเป็ดเป็นตัวเลยนะ
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง1 กิโล
นะขอกินบางกิโลอยู่
เดี๋ยวผมแกะดูเลย นี่ เอาสาวอีสาน จัดการดู มันเป็นเป็ดสำเร็จเนาะสาวอีสานเนาะ
เป็ดเข้าหมักมาแล้ว
เป็ดเพิ่นมักมาเรียบร้อยพร้อม
เอาไกลดิ นี่ข้างหลังไอ้ผมเอามาไว้ให้ข้างหลังไอ้นะ
กันไก่
อืม
หิวหิวขนาดเลย เข้าคนละถ้วยก็จะป้อมป้อมมานี่
บอก
โต๊ะมันมิดอยู่ <laughs>
บอกค่อยไปตักไหม
กับผักครับเนี่ยครับเป็นเป็ดแบบนี้สาวอีสานเนาะ เป็ดแบบสำเร็จเลยเอา
ใช้มือกันแหละ
ใช้มือเลยเนาะเอา
ล้างมือยังสะอาดเยี่ยมแล้ว
หนึ่งไฟเลยบอก นี่กินย่างเป็ดครับบ่าวเหนืออวดเนี่ยอ้างภาษาอีสานว่าอย่างไร อ้างติ
อ่างนี่ละ
<laughs> กิโลหนึ่งครับวันนี้
อืม
จริงเป็ดนี่มันเอามาอบไมโครเวฟก็กินได้เลย
อืมบ้านเขาก็เห็นสั้นละ
แล้วมีผัก เนี่ยครับผักนี่ครับผักชีล้อม ผักสลัด
หลอดคิว
ผักชีล้อมนี่ผักนี่บ่าวเหนือปลูกได้กินแล้วนะครับนี่นะที่ตามที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับคำสาวสารก็ไปซื้อปลาแตงของถูกงูนี่ กาดขาว กิมจิ แต่ตอนนี้สาวสารกิมจิอย่างก็ กิมจิหัวไชเท้า
อืมอยู่ของเช้าครับ นี่
เนี่ยครับกิมจิหัวผักกาดแล้วก็กระเทียม
ไอ้อย่างไรก็ ปาดไปมัน
แล้วก็ พริกนี่ครับน้ำพริกเกาหลี กับพริกเผ็ด เผ็ดนี่มีออกมันเนาะเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน
โอ้ขอไปทีเอาย่าไปเทใส่จานเยอะมือก่อน
เป็นมันเด้อ
มัน ภาษาเกาหลีวันละคำ
โอลีแปลว่าเป็ดครับ แปลว่าซาซันโอ้ยเกือบไปแล้ว โอลี กล้องขึ้นเลยเนาะ
เนื้อเป็ดเลย อธิบายให้พี่ฟังนะถ้าเนื้อเป็ด
เนื้อเป็ดก็โอลีโกกีเนาะ
เออ
โอลีนี่คือเป็ด
อธิบาย
ถ้าเนื้อเป็ดก็โอลีโกกีครับ มันแตกเนาะ ก็มีเบาเหนือจะใส่ วาซาบิ ใส่น้ำซอสเหมือนเดิม ไอ้แก่ไอ้เขียว มานะครับทุกคนเลย
ชอบเป็ดเป็นตัวบ้านน้องหรอกได้หลาย เหลืออีก
กินมานี่ก่อนนะเนี่ย แซ่บ
อันนี้แซ่บอันใหม่นะอันนี้ดิ กินไหม
ส้มนั่นส้ม
นี่ ไอ้ซูมให้พี่เพิ่นเบิ่งใกล้ๆพี่เพิ่นว่า ขอโทษนะเจ้าสมาเจอบ้านเหนือวะนะที่กระปุกเขียวนั้นมีอย่างแน่ในนี่ว่าซั่น
บ่เหนือจะบอกว่าได้มันมี
เนี่ย แม่นบอกกระเทียมเนาะ กระเทียมเต้าเจี้ยวเนาะพริกเนาะ อันนี้ข้างหน้านะขอให้เบิ่ง
กระเทียมเห็ด เต้าเจี้ยว มันกับผสม
พูดถึงกระเทียมหมักเต้าเจี้ยวเนาะพริกกระเทียมแล้วก็น้ำซอสเนาะบ้านเขาอ่ะ เขาปั้นมาเนี่ย
มันอร่อยๆอ่ะเนาะ
ที่เพิ่นว่ามันมีอย่างแน่ว่าซั่น
ทำจังก็อ่านเป็นได้บ้างเหรออ่ะแต่บอกเป็นละ
พันจังก็คือน้ำจิ้มน้ำซอสเนาะ
มิงกุกซันบ่หรอกอย่างมิงกุกซัน
มีลูกซันก็คือเข้ากับเข้าพลังนี่
นังวะโอแตก
เป็นแป้งเป็นข้าวเนาะหมักนะกับหู้คือกันแต่ว่าส่วนผสมมันอย่างแต่มันเป็นน้ำจิ้มผักเนาะ
กินสาวอีสานบ่
จิ้มผักจิ้มเนี่ยแซ่บๆ ตรงไหนพี่เพิ่นพี่เบิ่งใกล้ๆพี่เพิ่นถามมา
ถ้าไปร้านที่ขายวัตถุดิบของเกาหลีกินไอ้กระปุกเขียวน่าอร่อย กระปุกแดงนั้นมันเป็นโกชูจัง
พวกนี้เป็นโกชูจังใส่แกงใส่อย่างเนาะใส่แกงใส่ผักแต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มผักหรือเนื้อย่างกระปุกเขียวนี่เลยจ้ะนี่ แบบนี้เลยแนะนำ
ยี่ห้อนี้เลยเนาะ
เนี่ยไอ้เอามาแตงคุยพี่เพิ่นเบิ่ง เนี่ยเกาหลีเขากินคือเฮานี่เลยเนาะ
เขากินแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหคุยแบบนี้เลย ก็กินเลยนะครับ
<laughs> คุยแล้วก็กินเลย
อร่อย เอาไปคุยหลายเค็ม เนาะ มาเด้อพี่ทุกคนเลยเนาะ
อืม
มากินข้าวน้ำกันเด้อครับ เป็ดนี่ถูก
ไอ้เรื่องบ่กินเจีย
ถึง เป็ดนี่ถูกกว่า พิซซ่าสองถาดอีก
แม่นบ่
พิซซ่าสองถาด 15,000 อันนี้เป็ดตัว1 กิโลหนึ่ง
มื้อสาม
13,000 กับ 13,000 นะครับเอาพริกเขาใส่เหมือนเขากินนั่นอย่างวะ เนื้อย่างไงล่ะเพราะบ้านเขาก็มีแต่แค่นี้เนาะสาวๆเนาะ
อืม
แต่นี่เปลี่ยนมาเป็นเป็ด
ไปกินเป็ดย่างบ้านเขาคือกันที่ร้านในร้านน่ะ
กินแบบนี้นะครับ
ก็ถูกแล้วสิ
สู้เลย
มันสนุก มันก็สุกมาแล้วแล้ววะเขาอบมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ไปกาขาวรู้จักปาก หิวเข้าเลย เราอยู่หรอ
เฮ้ย พอละ
อะไรเนี่ย
อืม
คุณครับ ถุงหนึ่งมันประมาณน้อยๆน่ะเนาะ
อืมกิโลนึงอ่ะ
กิโลหนึ่งครับนี่เป็นเนื้อเป็ดล้วนๆน่ะแบบนี้คือดูมีอย่างเลย บ้านเขาทำแบบนี้มา มีอยู่เนาะ
ในร้านเขาที่มีแต่ละว่าเขาไปแช่แข็งแค่ไหน
แต่อันนี้เป็นเงินไทยก็ประมาณ300-400ครับตัวนี้แต่ถ้าการค่าของชีพบ้านเขา ของชีพบ้านเนาะบ้านเขานี่ก็
อืม
ถ้าไปบ้านเขาก็100-200กว่าบาทเนาะ
แล้วก็บาท
100กว่าบาท แซ่บบ่
อืม
ให้อำกินเบ็ด
ฮ้อน
ไปบ้านเหนือมาคุยลงมาคุยอยู่กัน คุยกับวาซาบิลำลำหัวเนาะ แต่เป็ดนี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปพี่ๆมันดูสักเทือนเนาะสายสารเนาะ
แต่เนื้อเป็ดเนี่ย
เนื้อเป็ดเนี่ย
อืม แต่ถ้าเขาซื้อมาเองเป็ดสดนะเอามาเฮ็ดให้ซิมันค่ะตัวนี้ถ้ามาย่างนะ แต่มันก็ได้กินสดๆเนาะ ถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่แต่มันทางมัน
อร่อย อร่อย นี่ผักชีลาว ตัวผักอะไรวะ ผักชีล้อม ผักชีลาวท่าน
เอ้ยไปโบกเดี๋ยวเมาแล้ว
ผักชีล้อม
ผักชีล้อมบ้านอ้ายเอิ้นผักชีอ้อ ภาษากลางเอิ้นชีล้อมเด้
นั่นแหละ ผักชีลาวเฉย
ก็เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ มันได้ไอ้นี่ ต้องกลางมันมันเนาะ ไม่แล้ว
เนื้อมันนุ่มๆเลยนะ
ไอ้ไปกิน <laughs> ไอ้ไปกินที่โรงงานบักจอยที่จะแก้มาไปไอ้กินจนมันยางไม่ได้คนละเนาะ
ผมเอาแกครับเรื่อง
กินเต็มที่
คลิปที่เขาแกทำให้ใหม่อร่อยเลย
แซ่บ เราถามอีกว่าบนรถที่ไอ้กับว่าบนรถ เราเดี๋ยวมาอีก
แล้วตรงที่นี่ไปแดกไปยัง
ใช่
เฮ้ย
แต่ว่าเราโยนขึ้นมาให้เราเต็มตู้เย็น แต่ที่เขาเฮ็ดมามันก็สุกแล้วล่ะเนาะไอ้เนาะแม่นบอกมันสุกแล้วสิ
สุกแล้ว
แม่นบอก
เขาเป็ดสุกเรียบร้อยหมดแล้ว
มันเลย กินอันใหม่
หืม
กินอันใหม่ๆนี่มันแซ่บ
หนังมาก
ใส่ บ่มี
ก็หอมเนื้อเนาะ
มันบ่มีเลยเหรอเนี่ย หนังอะ ถามกินว่า
หืม อืมครับ
มันผักที่เขาปลูกเอง
เนี่ย ผักปลูกเองนะครับ นี่นะ
เขาแก่มาให้กิน กินก่อนเขาแก่
เอาแกไปทันลูกน้องครับ บอกว่าแกไปซื้อที่เลยเนาะ มาสองกระสอบ สองกระสอบ 300 ประเทศไทยครับ หรือว่าเก็บกินก็มีมัน
แล้วก็กินนะเนาะ ไอ้บอกแล้วกินแล้วก็มาตัด
ดูตะเกียบแบบมันสาวๆ มาดูตะเกียบเลยนะ ดูตะเกียบไปกินจวบเลย
โอ้
ดีได้พี่เป็นเซลอีกนะ
นึกหลายดูตะเกียบแล้วนี่ได้ไอ้หนังไอ้กินหลายๆเลยเนี่ยนะ กินอิ่มนอนอุ่นผมไม่เกี่ยวบ้าง
แม่นอยู่ กินอย่างเดียวครับ บางเรื่อง ไปซื้อเมา
เมาความ
ขับรถไปซื้อเมา
เมาความพัง
สั้นก็ เอามา นี่เหรอ
นี่ยัง
โหลดวิดีโอของพี่ให้ดูก็บ่ได้ดูอีกเนาะ ก็เลยโอ้มันดึกละกลับมามันดึกเลยบ่ได้ถ่ายคลิปทำกับข้าวถ่ายกินกับข้าวเนาะ
ก็เลยซื้อเป็ดมาจากข้างนอกนะจ้ะ
แกเขาอ่ะ แกเขาใส่ ดูเอาแต่หนังไง
เอาไอ้อยากกินหนัง
มาครับเนี่ย
บ้านเฮาบ่ให้บ่ดีบ่ได้กินดิย่างเป็ดเนี่ยเนาะ เพราะว่าเอาเป็ดไว้ลาบแม่นบ่ล่ะ ไอ้ว่ากับต้มเก้า
ภาคเหนือกินน้ำกันกันไปได้ละ
ภาคเหนือถือบ่กินเนื้อเป็ดน้ำกันเนาะ
อืม อืม
ภาคอีสานบางครอบครัวเพิ่นถือเพิ่นก็ถือคือกันกับหมู่น้ำพวกกับเพิ่นบ่ให้กินแต่ถ้าเป็นพี่น้องกันแท้ๆกินก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ถ้าน้ำหมู่น้ำพวกนะถ้ากินเป็ดภาคอีสานก็ถือกันถ้า คบหมู่คบพวกคบฝูงอย่างนั้นคบน้ำกันแล้วมากินเป็ดน้ำกันนะมันสิแตกกันสิบ่ได้มากลับมาหากันอีกใช่นะแต่ถ้าเป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันเครือญาติเดียวกันกินก็บ่เป็นหยัง
เออเออ อืม
ภาคอีสานก็กินน้ำกันตลอดละ
ห่อนห่อนดิ
นอนอยู่
ยัง
อืม
หมดหรือเปิดหน้าต่างเลย
อืม ไอ้ฮ้อนเด็
เห็นควันบอก ควัน กินซะแต่อยู่นะ มันนั่งกินรถพี่ได้สักชั่วโมงบอก
นี่พี่เบิ่งนี่
เออกินแบบนั้นเนาะ
พริกกระปุกเขียวนี่จ้ะพริกกระปุกเขียวมันจะเน้นเนื้อถั่วเน้นเต้าเจี้ยวแซ่บๆถ้าพี่มีโอกาสอยากลองมึงก็ซื้อมาจิ้มผักผักลวกผักสดก็ได้จ้ะกับเนื้อย่างเนาะ
เอาทำวะ ใส่30บาท
ไม่ชิมดิไอ้เคยตัวไหลอ่ะ
อืม โอ้ เกือบละ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่มันแบบ กินแล้วมากินไม่ยัง มันอร่อยอ่ะเนาะ เนี่ยแล้วคนชอบนะ
ประโยชน์ครับ
อืม
หายใจบ่ออกหรือว่าหายใจบ่สะดวกอะเนาะให้หายใจโล่งกินวาซาบิ
ซาลาเปาหวานแจกอ่ะ
อืม ไปซื้อใหม่
อืม
ฮะ
น้ำจิ้มนี่อร่อยอยู่เนาะ เอาขลามจุ่มคือก็อร่อย
ถือแต่มันถือก็สีแดงเด้
อืม
ซองกับเราซื้อกระปุกละจากบ้านไหม
อร่อย
ซองกระปุก4,000อ่ะ
สองปุ๊บ4,000
ซื้อกระปุกละ60 อืม
60 มีพี่หลายคนอยู่มาถามมาเนาะ
อืม
ถามมาหลายคนอยู่แต่บ่าวเหนือก็ถามมีพี่คนนึง ก็ถามว่าข้างในมันมีอย่างแน่ บ่าวเหนือ
ก็บ่แน่ใจคือกันจ้ะแต่จากที่เราสัมผัสกินว่าเต้าเจี้ยวละเนาะ
เนาะ เต้าเจี้ยว
อืม
แล้วเต้าเจี้ยวพริก
อืม กระเทียม
กระเทียม
ขิงถ้าจะมีอยู่ขิงเนาะ
อร่อยเลย
อืม
อ่ะเป็นไหม
อืม
อืม อืม อร่อย
อืม
กิมจิอันเก่า กิมจิอันเก่า
ตกรอบ
สงสารสงสารเนาะ
มันส้ม ไอ้เถอะหมอ
ถึง อืม
อันนี้ก็แซ่บอยู่นะ
อืม
กิมจิอันเนี้ย แกเฮ็ดเหมือนว่าในร้านเขาเลย
โอ้อร่อย ต้องเอาวาซาบิติดเป็นหน่อยหนึ่ง
ส้มเนาะ
อืม อืม โอ้
เออ กินยัง
วาซาบิ
น่าจะคนมาก เนาะ
อืม
ถ้ากินอาหารเกาหลีทุกร้านต้องมีวาซาบิเนาะ
อืม
สั่งเนื้อย่างก็สั่งแกงป่าก็สั่งเนาะต้องมีวาซาบิหมดเลย
นี่ ทุกสัตว์มันเขาผิดไหมเนาะ
อืม
หน้าปลาตะโก
อืม
หน้ามันโถก็มีเนาะ
มีทุกร้านยังวะ
มี
แต่ของให้น้อยเดียวแหละเนาะพอเติมได้อยู่สิ
ได้มันแพงเนี่ยมันแพง
เนาะ แต่ก็ไม่เห็นเท่าแก่ขอเติมในเที่ยเนาะ อุ้ย โอ้ไป น้ำมันเหยียบตีนแก้ว
โอ้ น้ำมันเป็ดคือหลายเลย พอผักกาดขาวมันก็เลยนะ เนาะ ผักกาดขาวมันจะหวานกว่า
เนาะ เอาห้อยกินเต็มที่ผักอะ ถึกแล้ว
เอาเขาปรุงเด้ นี่ผักกาดขาวปรุงเป็น
ปลูกไม่ได้มันแมง
โอ้โห โอ้มันอร่อยดิสถานมาว่าชอบพี่
วะ
เนี่ยกิมจิใส่เนื้อเป็ดเข้าไป แจ่ว โอ้จับยัด
โอ้
อืม
แซ่บไปดีเด้กิมจิเนี่ยแซ่บ
อืม อืม อืม
มันแม่นลูกพี่ไปสั่งเขาเฮ็ดพริกสำเร็จมาเอามาหมักติด
อร่อย
มื้อนั้นหมู่เรามาเลย
เนี่ยส้ม
เริ่มส้มอีกแล้วอันนี้ก็ได้ มีคนพี่เพิ่นเคยถามมาว่าให้แนะนำกิมจิแน่ซองสีใดแซ่บจ้ะก็บ่ฮู้คือกันจ้ะเนาะเพราะว่าบ่ได้ซื้อกิมจิกินมีแต่เฒ่าแก่เฮ็ดเองเนาะ
เถ้าแก่แบ่งมาให้กินเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ารสใดแซ่บ
อืม
โอ้ในบักพริกนี่ มีงาพร้อมจะมีงาขาวพร้อม
อืมมีอะไรเหรอ
พี่เพิ่นเบิ่งชัดก่อน มีเม็ดงานี่ เห็นบ่ ไม่เห็นบ่ มีเม็ดงาคั่วงาขาวนะ กินเบิดนี่ก็เค็มพอดีละ กับข้าวได้เหรอเจ้าเค็มมัน
สามต้องกินเนื้อเด้อแล้วบางเนื้อกินกินด้วยเกลือ อืม อืม
ไอ้กินเอากินเอาเขาอยู่ไอ้ก็อิ่มแล้ว
นั่นแหละ อืม ครับ
หยิบไปบ่ หยิบไปบ่
บอกว่านี่ละ ก็พัก ไปช่วงหน้ามันนี้
กินเต็มที่
ก็จะเนื้อแอมเนื้อย่างอร่อย อร่อย ชิมอีกคำก่อนอีกคลิปละกินเข้าดีกว่าไหม
อืม
ชิมอีกคำหนึ่งก่อนเนาะ ซุปวาซาบิ บัวทูพีเลย ลองใส่น้ำซอสแบบนี้เนาะอร่อยอร่อยไหม
เอาไปชิมดู
หวาน อร่อย เอาร้านพี่เนาะ
อืม อ้าว
ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ได้กินหมดก่อน เข้ายังไม่ได้กินเลยสานีเข้าแล้ว
ยังอายสิ เราเหนือสิกินโดยพวกกันยังอายที่เป็นตาเข้าอีกเจ้ะ
เดี๋ยวผมไปเอาเข้าอีก ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับติดตามคลิปบ่าวเหนือก็รีวิวเนาะ การวิธีการกิน เป็ดเนาะเป็ดบ้านเขาอาจจะเอาออกจากกระดูกมาใส่แบบนี้เลยมีกิมจิมีอย่างแบบนี้นะครับขอขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่เข้าติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานกดไลค์ Subscribe บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ